ได้ย้อนอดีตมาที่เมืองแคนซัสซิตี้ได้มีประชาชนจำนวนมากมายมาทำการประท้วงต่อต้านกลุ่มเฟรดาเพื่อแลกกับความมีอิสรภาพของพวกเขากลับมา และพวกประชาชนก็ได้ประกาศว่าใครก็ตามที่สมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มเฟรดาพวกคนเหล่านั้นจะเป็นภัยอันตรายและจะต้องจับมารับโทษเท่านั้น ในขณะนั้นเฮนรี่และแซมก็ได้หลบซ่อนจากกลุ่มคนต่อต้านกลุ่มเฟรดาเพราะว่าพวกเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนของกลุ่มเฟรดาเช่นเดียวกัน ได้ตัดภาพมาที่แคทเธอรีนที่ในตอนนี้ก็ได้จับตัวของคนที่มีการสมรู้ร่วมคิดจากกลุ่มเฟรดามาขังเอาไว้ โดยคนเหล่านี้ก็เป็นคนทรยศและพวกมันก็ได้ส่งข่าวสารให้กับกลุ่มเฟรดาเพื่อที่จะแลกอาหารและยามาจากกลุ่มพวกเฟรดาเช่นเดียวกัน แคทเธอรีนก็ได้บอกว่าพวกนายยังโชคดีที่ฉันไม่ใช่เฟรดาและก็สัญญาว่าจะไม่มีใครต้องตาย พวกนายทุกคนนั้นจะต้องถูกขึ้นศาลและถูกตัดสินว่ากระทำผิดจนสุดท้ายพวกนายก็ต้องถูกกักขังไว้ที่คุก แต่อย่างแรกพวกนายจะต้องบอกที่อยู่ของเฮนรี่ในตอนนี้ แต่พวกคนที่ถูกจับมานั้นกลับไม่มีใครเอ่ยปากตอบคำถามของแคทเธอรีนแม้แต่คนเดียว แคทเธอรีนเลยสั่งให้ทหารของเธอนั้นทำการฆ่าคนที่ถูกจับมาทั้งหมด แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยปากขึ้นมาว่าเฮนรี่เขาได้อยู่กับเฮนเดลสตีนแล้วพวกเขาก็มีที่ซ่อนตัวในเมืองเปิดนอก QC หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็ได้จัดเตรียมกำลังพลเพื่อตามหาตัวของเฮนรี่และแซม แล้วพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องให้พวกนั้นขึ้นศาล ถ้าเจอตัวของเฮนรี่แล้วก็ให้ทำการฆ่าพวกนั้นทิ้งไป ได้ตัดภาพมาที่เฮนรี่และแซมที่ในตอนนี้พวกเขาได้อพยพซ่อนตัวที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มีคุณหมอที่ได้เตรียมที่พักไว้ให้กับเขาทั้งคู่ เฮนรี่ก็ได้อาหารกระป๋องมาจำนวนหนึ่งที่แลกกับกลุ่มพวกเฟรด้ามาเขาจึงคำนวณอาหารและจำนวนคนแล้วบอกว่าถ้าเรากินอาหารเพื่ออยู่รอดก็สามารถอยู่รอดได้ถึงราวๆประมาณ11 วัน และนั่นก็เป็นเวลาที่เหลือที่เรานั้นต้องคิดแผนออกจากที่นี่ในตอนนี้แซมเขาก็ได้กลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ พอเฮนรี่เห็นท่าไม่ดีก็ได้เข้ามาปลอบน้องชายโดยการยื่นดินสอสีให้กับน้องชาย โดยปกติแล้วแซมเองก็ไม่สามารถพูดได้เขาก็ได้แต่ใช้ภาษามือแทนในการสื่อสารกับพี่ชายของเขา เวลาก็ได้ผ่านมาถึงวันที่10หลังจากที่พวกเขานั้นซ่อนตัวเสบียงอาหารของพวกเขาเองก็เริ่มใกล้จะหมดเต็มที แซมเลยคิดว่าถ้าเรายังรอหมอกลับมาพวกเขาคงจะต้องโดนพวกทหารนั้นจับตัวไปก่อนแน่เฮนรี่เลยตัดสินใจที่จะพาแซมนั้นออกจากตึกนี้ในขณะที่เฮนรี่และแซมนั้นกำลังเดินทางไปหาที่หลบภัยกันใหม่ พวกเขาเองก็ได้ยินเสียงรถที่กำลังเสียหลักพุ่งเข้าข้างทางแล้วก็ได้มีการปะทะปืนเกิดขึ้นและเมื่อเฮนรี่นั้นได้ปีนขึ้นไปดูสถานการณ์ ก็ได้มองเห็นโจที่ตอนนี้กำลังปะทะกับกลุ่มพวกต่อต้าน มันเลยทำให้เฮนรี่นั้นต้องมีการปรับแผนกันใหม่โดยพวกเขานั้นจะเลือกตามโจและเฮนรี่ไป โดยเฮนรี่ก็ได้มอบปืนให้กับแซมเอาไว้แต่ในปืนนั้นก็กลับไม่มีลูกกระสุนแม้แต่นัดเดียว ในระหว่างนั้นสองพี่น้องก็ได้เล็งปืนมาที่พวกของโจ เฮนรี่ก็ได้บอกตามตรงกับโจไปว่าผมมาดีแต่ถ้าผมวางปืนแล้วพวกของโจนั้นจะไม่ทำร้ายพวกเราใช่ไหม โจก็ได้ตอบห้วนๆไปว่าถูกต้อง มันเลยทำให้เฮนรี่นั้นร้อนรนเพราะว่าฟังน้ำเสียงของโจแล้วมันดูเชื่อถือไม่ได้เลย เอลลี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าน้ำเสียงของโจนั้นมันแค่กวน โจก็ได้ถามไปว่าพวกนายคือใคร เฮนรี่และแซมก็ได้แนะนำให้กับโจได้รู้จักและเฮนรี่ก็ได้บอกตามตรงไปว่าในตอนนี้ผมกำลังถูกหมายหัวเป็นอันดับหนึ่งในเมืองนี้ หลังจากนั้นโจก็ได้แบ่งอาหารให้กับสองพี่น้องได้ทาน เอลลี่ก็ได้ถามว่าแซมตอนนี้อายุกี่ขวบ แซมก็ได้ตอบกลับเป็นภาษามือไปว่าในตอนนี้ก็มีอายุ8ขวบแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเฮนรี่ก็ได้เริ่มเชื่อใจกับเขาทั้งสองคน และบอกว่าในช่วงเช้าผมจะบอกทางออกเมืองนี้ให้กับคุณ ในช่วงเช้าโจก็ได้สังเกตเห็นว่าในเมืองนี้ไม่มีพวกเฟด้าแม้แต่คนเดียว และเคยได้ยินข่าวลือว่าเฟด้าที่นี่ป่าเถื่อนและชั่วร้าย เฮนรี่ก็ได้เล่าว่าเมื่อ10วันก่อนมีการประท้วงต่อต้านกลุ่มเฟรด้าและในเมืองนี้ก็ได้ถูกปกครองไปด้วยผู้คนที่ต่อต้านกลุ่มเฟรด้าอยู่โดยมีแกนนำที่มีชื่อว่าแคทเธอรีน และเฮนรี่ก็ได้สัญญาว่าจะพาพวกของโจนั้นออกจากเมืองนี้ให้ได้ แต่แลกกับโจนั้นที่ต้องคอยเคลียร์เส้นทางให้กับพวกเขาเฮนรี่ก็ได้เริ่มบอกเส้นทางให้กับโจได้ฟังพวกเหล่านั้นจะออกไปเส้นทางปกติไม่ได้เพราะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็มีแต่ทหารของแคทเธอรีนคอยดักเส้นทางทางออกในแต่ละด้านแต่มันก็ยังมีอีกเส้นทางที่คาดว่าทหารนั้นยังไม่เคยไปเส้นทางนั้นนั่นก็คือเส้นทางของอุโมงค์ใต้ดิน เอลลี่ก็ได้สงสัยว่าทำไมเมืองนี้ทำไมถึงไม่มีผู้ติดเชื้อเลย เฮนรี่ก็ได้เล่าว่าจริงๆแล้วพวกมันก็อยู่ใต้ดินพวกของเฟรด้านั้นได้ทำการต้อนพวกมันลงไปใต้ดินเมื่อ15ปีก่อนทุกคนเลยคิดว่าผู้ติดเชื้อนั้นอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินรวมไปถึงแคทเธอรีนที่คิดด้วยแบบนั้น แล้วก็ได้มีสายของเฟรด้านั้นก็ได้ติดต่อกับเฮนรี่แล้วก็ได้เล่าว่าเมื่อ3ปีที่แล้วพวกผู้ติดเชื้อนั้นถูกจัดการไปจนหมดและมันก็อาจจะมีไม่กี่ตัวโจก็สามารถจัดการมันได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังอุโมงค์และก็ได้เจอกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืด แล้วในอุโมงค์นั้นก็กลับไม่มีทหารหรือผู้ติดเชื้อเลยแม้แต่คนเดียว พวกของโจเองก็ได้เจอกับห้องหนึ่งซึ่งในนั้นมีอุปกรณ์การเรียนการสอนและของเล่นมากมายโจเคยได้ยินมาว่าเคยมีผู้ลี้ภัยมาตั้งถิ่นฐานที่นี่แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ติดเชื้อไปจนหมดในขณะนั้นเองก็ได้พบเข้ากับหนังสือการ์ตูนโปรดของเอลลี่และแซมและเวลาที่ทั้งคู่นั้นจะพูดคุยในเรื่องต่างๆพวกเขาก็ได้ใช้กระดานเขียนในการสื่อสารกันเฮนรี่ก็ได้เสนอกับโจไปว่าเราควรเดินทางในตอนกลางคืนเพราะว่ามันปลอดภัยกว่านั่นเอง ในระหว่างนั้นเฮนรี่ก็ได้ยอมเล่าให้กับโจได้ฟังเขาได้รู้จักกับคนที่ชื่อไมเคิลเขามีอัธยาศัยที่ดีและผมก็ติดตามเขาไปทุกที่แต่ทันใดนั้นน้องชายก็ป่วยเป็นโรคลูคีเมียแต่ยาที่มีอยู่ในตอนนั้นก็ไม่พอในการรักษาเลยจำเป็นต้องส่งตัวของไมเคิลไปให้กับกลุ่มพวกเฟรดาเพื่อที่แลกกับยาเพื่อมารักษาแซม แล้วไมเคิลก็เคยเป็นผู้นำต่อต้าน แถมหนำซ้ำไมเคิลก็เป็นพี่ชายของแคทเธอรีน และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เฮนรี่นั้นถูกไล่ล่า แน่ตัดภาพมาที่แคทเธอรีน เขาก็ได้กลับมาที่บ้านเก่าของเธอ พอมาถึงที่ห้องนอน มันเลยทำให้เธอนั้นคิดถึงพี่ชายอย่างไมเคิลขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นานทหารของเธอก็ได้มาแจ้งข่าวว่า พวกเรายังหาตัวของเฮนรี่ยังไม่เจอ แล้วจู่ๆแคทเธอรีนก็ได้เล่าเหตุการณ์ในวัยเด็กให้ฟัง ไมเคิลมักจะปลอบเธอทุกครั้งในยามที่เธอกลัว ก่อนที่ไมเคิลนั้นจะจากไป ไมเคิลก็ได้ขอร้องให้แคทเธอรีนนั้น ยกโทษให้กับเฮนรี่ แต่เธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงต้องยกโทษให้กับเฮนรี่ทั้งๆที่เฮนรี่นั้นได้เอาชีวิตของพี่ชายพรากจากเธอไป หลังจากนั้นเธอเลยสั่งให้เพิ่มมาตรการการป้องกันมากขึ้น ทั้งขาเข้าและขาออกของเมือง เพราะเธอสังหรณ์ใจว่าในไม่ช้านี้ เธอจะได้เจอตัวของเฮนรี่อย่างแน่นอน นายตัดภาพมาที่โจ ที่ในตอนนี้พวกของเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางในตอนกลางคืน ในขณะนั้นก็ได้มีกระสุนปริศนายิงมาทางพวกของโจ โจก็ได้บอกทั้ง3คนว่าให้ทุกคนนั้นรอตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปจัดการกับมือปืนที่อยู่ในบ้านเอง พอโจแอบเข้ามาในบ้านที่มีมือปืนอาศัยอยู่ เขาก็ได้เจอเข้ากับชายชราที่เป็นมือปืน โจก็ได้บอกให้เขานั้นยอมแพ้ และสัญญาว่าถ้าลดปืนลงแล้วเขาจะไม่ทำอะไร แต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นอีกรอบ แต่ปรากฏว่าโจก็ได้จัดการกับชายชราคนนั้นลง แต่ทันใดนั้นพวกของแคทเธอรีนก็ได้มุ่งหน้ามาทางของโจ โจก็ได้ตะโกนบอกกันทั้ง3คนว่าให้รีบออกจากตรงนั้นโดยเร็วที่สุด โจก็ได้พยายามใช้ไรเฟิลนั้นยิงไปที่คนขับรถ แต่โจเองก็กลับยิงพลาดอยู่หลายครั้ง พวกของเอลลี่นั้นก็ได้พยายามวิ่งหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่สุดท้ายโจก็ได้ใช้ไรเฟิลนั้นยิงเข้าที่คนขับรถ จนทำให้รถนั้นเสียหลักและพุ่งเข้าข้างทาง หลังจากนั้นรถก็ได้เกิดการระเบิดเกิดขึ้น พอแคทเธอรีนลงจากรถมาก็บอกให้เฮนรี่นั้นยอมจำนนซะโดยดี แต่เฮนรี่ก็ไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะเขาเองก็อยากปกป้องแซมและเอลลี่เอาไว้ เขาก็ได้บอกกับแคทเธอรีนไปว่าถ้าเขาออกไปมอบตัวแล้ว เธอจะต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่ทำร้ายพวกเด็กๆ แต่แคทเธอรีนก็บอกว่าโอกาสแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยนักก็เลยคิดที่จะฆ่าทั้งแซมและเอลลี่พร้อมๆกัน หลังจากที่เฮนรี่นั้นออกมามอบตัว และเธอก็คิดที่จะปิดจ็อบกับเรื่องต่างๆ โดยการปลิดชีวิตของเฮนรี่ แต่ในขณะนั้นเองดินก็ได้ทรุดตัวลง แล้วจู่ๆผู้ติดเชื้อจำนวนมากก็ได้ออกมาจากใต้ดิน ในตอนนี้ทหารของแคทเธอรีนเองก็ต่างเคลียร์ผู้ติดเชื้อ แต่พวกมันนั้นก็กลับเยอะเกินไป จนทำให้ทหารหลายคนนั้นพลาดท่าให้กับพวกมัน ทางในด้านของโจก็ได้พยายามปกป้องเอลลี่ โดยการยิงสกัดเอาไว้ให้ จนเอลลี่นั้นก็ได้เข้าไปหลบในรถคันหนึ่ง แล้วจู่ๆผู้ติดเชื้อประเภทโบลเตอร์ก็ได้ปรากฏขึ้น เจ้าโบลเตอร์นั้นเป็นผู้ติดเชื้อที่แข็งแกร่ง แม้กระทั่งปืนก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ แล้วพวกทหารก็ได้บอกให้แคทเธอรีนนั้นหนีไป แล้วเดี๋ยวจะคอยถ่วงเวลาไว้ให้ จากนั้นไม่นานเจ้าโบลเตอร์ก็ได้เข้ามาฉีดร่างกายของทหารคนนั้นจนออกเป็นเสี่ยงๆ ทางในหน้าของเอลลี่ก็ได้มีผู้ติดเชื้อนั้นเข้ามาในรถ เอลลี่ก็ได้พยายามหนีออกมาจากรถ แล้วก็ได้มองไปเห็นเฮนรี่และแซมที่กำลังโดนผู้ติดเชื้อนั้นเล่นงาน เอลลี่ก็ได้เข้าไปช่วยกับเขาทั้งสองคน แล้วก็ได้พากันหนีออกจากที่นั่น แต่ก็น่ากลับมาเจอกับแคทเธอรีนที่เธอนั้นคิดที่จะปลิดชีวิตกับเขาทั้ง3คน ในขณะนั้นเองก็ได้มีผู้ติดเชื้อมาลอบทำร้ายแคทเธอรีนจนทำให้เธอนั้นเสียท่าแล้วก็ได้จบชีวิตลง หลังจากที่พวกเขานั้นหนีมาได้สำเร็จ โจก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไปไวโอมิง และเขาก็ได้ชวนให้เฮนรี่นั้นเดินทางไปด้วยกัน เฮนรี่ก็ถึงกับดีใจ และก็ได้ตอบตกลง และเขาคิดที่จะบอกเรื่องนี้ให้กับแซมได้รู้ในช่วงเช้า ในตอนนี้แซมก็ได้เขียนคำถามให้กับเอลลี่ไปว่า เธอนั้นเคยกลัวอะไรบ้างไหม เพราะว่าเธอเองก็ดูเหมือนไม่กลัวอะไรเลย เอลลี่ก็ได้บอกว่าสิ่งที่เธอกลัวมากที่สุดนั้น คือการอยู่คนเดียว แซมก็ได้ถามต่อไปว่า ถ้าเรากลายเป็นผู้ติดเชื้อ ข้างในนั้นยังกลายเป็นตัวเราอยู่ไหม แล้วแซมก็ได้เอาแผลที่ผู้ติดเชื้อเล่นงานมา ให้กับเธอได้ดู เอลลี่บอกว่าเลือดของเธอนั้นสามารถรักษาได้ เธอเลยเอามีดกรีดที่มือ แล้วเอาเลือดของเธอนั้นไปทาที่แผลของแซม แล้วก็ได้ปลอบใจไปว่า ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแผลก็หาย แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในเช้าวันต่อมา เอลลี่ก็ได้ตื่นขึ้น แล้วก็ได้เห็นแซมนั้นตื่นก่อนเขา เธอเลยคิดที่จะเข้าไปทักทายแซม แต่ทันใดนั้นแซมก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อไปซะแล้ว และเอลลี่ที่กำลังถูกแซมเล่นงานอยู่นั้น พอเฮนรี่เห็นน้องชายกลายเป็นผู้ติดเชื้อ เขาเลยเอาปืนของโจนั้น ยิงไปที่แซม หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้เสียสติที่ได้รู้ว่าเขานั้นเป็นคนฆ่าน้องชายด้วยน้ำมือของตัวเอง เขาเลยตัดสินใจที่จะยิงฆ่าตัวตายตามแซมไป หลังจากนั้นโจและเอลลี่ก็ได้นำศพสองพี่น้องนั้นมาฝังเอาไว้ ก่อนที่พวกเขานั้นจะเดินทางไปไวโอมิงกันต่อนั่นเองครับ